สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะจะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์กับคุณในครั้งถัดไป เราไปดูที่สตอรี่หลักกันเลยค่ะ การทำนายนะคะก็ จะมีการสลับตัวตนนะคะ ระหว่างคุณหรือเขาคนนั้นได้ด้วยนะคะ ไม่แน่รอดูก่อน ไม่แน่รอดูก่อน อืม สตอรี่หลัก ทุกความทรงจำทุกเรื่องราว ทุกข้อความจะจดจำตลอดไป ถ้าชาติหน้ามีจริงลูกขอ นะคะ จุดๆๆ อืม ความสัมพันธ์ครั้งถัดไปของคุณ เจ็บปวดใจสลายนะคะ เมื่อไหร่จะจบ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งถัดไปของคุณเนี่ย อืม เขาอาจจะกำลังเจ็บปวด นะคะ เรื่องความรักอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะ กำลังลังเลอยู่ว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ครั้งใหม่ดีหรือไม่นะคะ เราไปดูที่คนคนนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างด้วยพลังงานของไพ่ทาโร่ อืม พระราชาถือดาบ คนคนนี้จะเป็นคนธาตุลมนะคะ ราศีกุมตุลหรือว่าเมถุนก็ได้ เจ้าชายถือเหรียญ หนึ่งเหรียญ สองไม้เท้า สี่ดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้ อืม ตัวตนนะคะของคนคนนี้เนี่ย คือเขา ค่อนข้างที่จะมีสองบุคลิกเนาะ ในเรื่องของด้านความรักเนี่ย ตอนนี้เหมือนเหมือนใจเขาอะ มัน มันอยากจะปิดกั้น อืม มันใจเขาอะมันรู้สึกว่าเหมือนยังไม่พร้อม มันยัง อ่า พระราชาถือดาบค่ะ มันยังยกดาบขึ้นมาเพื่อเพื่อจะกั้นโอกาส นะคะ ที่ที่จะเข้ามาหาตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่าเขา เอ่อ อยากจะพักอะค่ะ นะ เขารู้สึกว่า เออ เขาเหนื่อยเนาะ ด้านความรัก ตรงนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาแต่แต่ในใจอีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ย เขากลับโหยหาความรักเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะได้โอกาสทางด้านความรักดีๆเหมือนกันนะคะ อยากจะได้โอกาสทางความรักดีๆ แต่ว่าความรักในครั้งนี้มันน่าจะต้องมีแบบการคิดไตร่ตรองมากยิ่งขึ้น ต้องมองคนที่ ทัศนทัศนคติมากขึ้นนะคะ จะไม่ได้ใช้หัวใจ เท่าครั้งก่อน อาจจะต้องเอ่อมีการคิดไตร่ตรองนะ ในการที่จะคบนะคะ ในครั้งถัดไปเนี่ย มากขึ้นทีเดียวนะคะ เขาจะค่อนข้างที่จะพยายามรักษาหัวใจของตัวเองมากๆตอนนี้นะคะ มาดูพลังงานขยาย พลังงานขยายตัวตนของเขา The Lover อืม The Lover หนึ่งถ้วย โอเค สองไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ The Magician เจ็ดดาบ เจ้าชายถือถ้วย โอเคนะคะ อืม อย่างที่บอกว่าเขาเคยผิดหวังห้าถ้วย ห้าถ้วยนะคะ เคยผิดหวังจากในเรื่องของความรักครั้งเก่ามา เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาเปิดใจหรืออะไรเนี่ย เอ่อ เขาก็ให้โอกาสตัวเองอยู่นะนะคะ อาจจะได้มีการพูดคุยกับคุณแล้วก็ได้นะคะ เอ่อ ความรักเนี่ยนะคะ ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้น ง่ายนะ The Lover นะคะ เกิดขึ้นง่ายแล้วก็ผิดหวังง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไพ่ขยายอะ่ะ ตอนนี้การที่เขาจะคุยกับใครนะคะ เขาจะใช้สมองมากขึ้นมากกว่าหัวใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะ เจ็ด ดาบกับเจ้าชายถือถ้วย มีโอกาสที่ที่เขาเนี่ยจะเปิดใจเปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเขา เออนะคะ The Magician เขาจะมีเล่ห์เหลี่ยม จะจะมีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์กลทางด้านความรักมากยิ่งขึ้น เหมือนว่าทันต่อโลกของความรักเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้ทุ่มจนสุดหัวใจมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าถึงขั้นเจ้าชู้ไหมนะคะ อืม ก็อาจจะเป็นบทเรียนจากครั้งก่อน ทำให้เขาเนี่ยกลัวที่จะคุยกับคนแค่คนเดียวมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะที่ได้เข้าไปในหัวใจเขาแล้วคนคนนี้ เขาก็ยังเป็นเขา ยังไงเขาก็ เปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าใครได้เข้าไปในหัวใจเขา เขาก็จะทุ่มความรักให้หมดใจเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนคนนี้ เรามาดูพลังงานขยายนะคะ หากคุณและเขานะคะ ได้ดีลกันพลังงานขยายความสัมพันธ์จะเป็นยังไง หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า โอเค เลิศค่ะ เลิศ หกไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ สิบถ้วย เป็นอะไรที่ดีนะคะ มากๆเลยนะคะ เป็นข่าวดีของคุณเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน คือเขา ถ้าได้มีโอกาสนะคะ ได้ดีลกันนะคะ อนาคตนะ ความสัมพันธ์ มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ เขาก็จะรักดูแลคุณนะคะ ถ้าถึงขั้นได้แต่งงานก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยทีเดียว หนึ่งถ้วยนะคะ เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ เนาะ อืม สามไม้เท้า ตัวเขาจะมองแค่คุณคนเดียว ถ้าคุณได้เข้าไปในอยู่ในหัวใจของเขา เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้เจ้าชู้นะ บอกเลย แต่ถ้าตราบใดที่คนคนนี้ยังไม่ได้คบกับใครจริงจัง เขา ก็จะขอ ดูไปหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ อืม The Fool นะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองอย่างมาก The Fool ผิดหวังทางด้านความรักนะคะ พระราชาถือเหรียญ อืม ยังค่อนข้างที่จะปิดตัวเอง ปิดหัวใจตัวเองอยู่นะคะ ยังค่อนข้างที่จะปิดหัวใจตัวเองอยู่มากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอนะคะ ชาวราศีเมถุน ถ้าคุณเจอเขาอยากจะทลายหัวใจเขานะคะ คำแนะนำของไพ่คือใช้ความจริงใจนะคะ อย่าไปหลอกอะไรเขาเด็ดขาด ต้องใช้ความจริงใจเท่านั้นนะคะ ถึงจะทลายกำแพงหัวใจเขาได้ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ หก หกไม้เท้า เวลาที่ค่อนข้างนาน อาจจะหกเดือนขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะ โอเค ก็การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่ให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ